เอาละครับคุณผู้ชมช่วงนี้นะครับเฮาก็จะมาพูดคุยกันกับผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานี คุณสัญชัยชอบพิมายครับในเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อรับสถานการณ์โควิดระลอกใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านภัทรชัยท่านวสันต์ครับ
ครับแรงงานในสถานการณ์โควิดตอนนี้เป็นจังไดแน่ครับ
สถานการณ์ของโควิดของจังหวัดอุบลนะครับ ในส่วนของการลงทะเบียน ลูกจ้างที่เป็นต่างด้าวนะครับ ประเภทที่มีนายจ้างนี่เพิ่นให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่15มกราคมถึงวันที่15กุมภาพันธ์เนี่ยณวันที่1กุมภาพันธ์เนี่ยที่มีนายจ้างนะครับมี สะสมทั้งเบิดนี่275รายครับ
ครับ
มีเมียนมาเนี่ย8ลาว258กัมพูชา9คนครับผม ส่วนที่บ่มีนายจ้างเนี่ยมียอดสะสมนะครับถึงมื้อวานเนี่ยทั้งเบิด29รายครับมี พม่าเนี่ย8ลาว19แล้วก็กัมพูชา2ครับท่านครับ
อืมความต้องการแรงงานในปัจจุบันนี้มีแนวโน้มเป็นจั่งใดแน่ครับ บ่ว่าสิเป็นแรงงานของไทยและก็ต่างชาติอะครับ
ครับผมขอบคุณครับ ในประเด็น ความต้องการในพื้นที่จังหวัดอุบลเนี่ยผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมตลอดจน คุณภัทรคุณวสันต์นะครับว่า ยัง ในบ้านเฮานี่ยังเป็นปกติส่วนต่างจังหวัดกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย ต้องการแรงงานที่ว่าเป็นด้านไอทีครับผมขออนุญาต
อืมครับ
ยกตัวอย่างเช่นสถานประกอบการในจังหวัดอุบลเนี่ย ถ้าถามว่ามีปิดสถานประกอบการบ่เนี่ยก็มีปิดเฉพาะกิจการเล็กๆยังผมได้ข้อมูลจากสำนักงานสวัสดิการของแรงงานอุบลเฮาเนี่ย กับปิดเฉพาะห้างส้มตำห้าง ซ่อมรถจักรยานยนต์ซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ ส่วนกิจการใหญ่ๆอย่างเช่นของเฮานี่ที่อยู่มีกิจการใหญ่ๆนี่เป็นพวกการเมนผมขออนุญาตบ่เอ่ยชื่อกิจการนะครับ
ครับ
ครับ
เดิมที่นี่ มีลูกจ้างถึง 3,000 คน ปัจจุบันนี่ก็ลดชั่วโมงทำงานแล้วก็บ่มีโอที ลูกจ้างหรือกำลังแรงงานของเฮานี่ก็ได้ทยอยลาออกประสงค์จะลาออกไปนะครับตอนนี้เหลือพนักงานอยู่
ครับ
1,600 คนครับโดยที่ออเดอร์ต่างประเทศนี่ บ่มีเลย แต่ว่าสามารถหาออเดอร์เฉพาะภายในประเทศ ซึ่งก็เท่ากับว่า ออเดอร์หรืองานนี่เท่ากับจำนวนคนที่เหลือที่ผมกราบเรียนไปคือ 1,600 คนครับผม
อืมได้ยินว่าทาง
อันนี้เป็น ข้อมูลในจังหวัดอุบลส่วนข้อมูลระดับประเทศเนี่ยก็ยังต้องการแรงงานไอทีเนื่องจากว่าสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน7อุบลเนี่ยเข้าพัฒนากำลังแรงงานใหม่ผมยกตัวอย่างเช่น สร้างไฟ สร้างแอร์สร้างกลโรงงานสร้างเชื่อมพวกนี้นะครับผลิตออกมาขนาดใดก็จำนวนหลายปานใดเนี่ยก็บ่เพียงพอกับความต้องการในประเทศของเฮาครับท่านครับตรงไปจบสำเร็จการฝึกปั๊บเนี่ยสถานประกอบการมาขอรับเลยครับ
อืมได้ยินว่าทางกระทรวงแรงงานนี่มีการพัฒนาทักษะแรงงานนี่แล้วก็มีการเพิ่ม20หลักสูตรนี่ มีข้อมูลนี่มีข้อมูลจั่งใดแหน่ครับมีหลักสูตรอิหยังแหน่ครับ
ครับผม ในส่วน20หลักสูตรที่เป็นของขวัญปีใหม่ของกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับเป็นออกมา มีมาตรการออกมาเพื่อว่าให้ กำลังแรงงานที่ว่าอาจจะหยุดงานบ่มีงานเฮ็ดหรืออาจจะว่างงานหรืออาจจะเป็นน้องๆนักศึกษานะครับที่ว่าจบใหม่ๆเนี่ยได้มาศึกษา
ครับ
โดยการศึกษาแบบ New Normal นะครับเป็นว่าศึกษาแบบวิถีชีวิตปกติแต่เป็นรูปแบบใหม่ เป็นการฝึกอบรมออนไลน์ครับท่านครับ
ครับ ครับ
ฝึกอบรมออนไลน์มีทั้งหมด20สาขาครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างจาก 4-5 สาขานะครับ
ครับ
3 สาขาแรกที่ว่า พี่น้องเฮากำลังแรงงานเฮาเนี่ยเข้ามา ลงทะเบียนตลอดจนฝึกอบรมไปแล้วนะครับคือ สาขาแรกครับเทคนิคการสร้างร้านค้าและสินค้าออนไลน์นะครับอันนี้จะฝึกอยู่30ชั่วโมง มีผู้สนใจเนี่ย ทั่วประเทศนะครับ 1,559 โดยจะเปิดฝึกอยู่ตามสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานหรือสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศครับ
ครับ
สาขานี้เปิดอยู่21สาขาครับผมอยากจะบอกพี่น้องที่เบิ่งรายการอยู่หรือ ชมรายการอยู่นะครับว่า แต่ละจังหวัดนี่เพิ่นเปิดอยู่ทั้งหมด21จังหวัดผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ จังหวัดปทุมธานีนครปฐมเชียงใหม่นครศรีธรรมราชปัตตานียะลาชลบุรีนี่นะครับ ซึ่งแต่ละสาขาเนี่ยระบบที่ว่าจะเข้าไปสมัครเนี่ย เพิ่นมี ลิมิตหรือข้อจำกัดอยู่ที่100คนครับผมสมัครครบ100คนปั๊บระบบของจังหวัดนั่นจะปิดทันที
ครับ
สาขาเทคนิคการ และการขายสินค้าออนไลน์นี่ที่ยังเหลือพี่น้องเห็นแล้วก็สนใจอยากจะสมัครนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนครปฐมเนี่ยซึ่งสมัครไป20คนนครศรีธรรมราช61ยะลา36นะครับบ้านนี่ กาฬสินธุ์นครพนมบึงกาฬนี่เต็มแล้วครับท่านครับ
ครับ
ส่วนสาขาที่2นะครับที่กำลังแรงงานตนสนใจคือสาขาการใส่โปรแกรม Microsoft Excel Advanced นะครับเป็นหลักสูตร Advanced ก็คือประยุกต์ขึ้นมานะครับอันนี้ก็30ชั่วโมงครับฝึกอบรมอยู่ ทั้งหมด5มื้อมื้อละ6ชั่วโมงครับอันนี้เปิดอยู่11แห่งครับ อยู่สมุทรปราการนี่เต็มแล้ว นราธิวาสชัยนาทชัยภูมิยังบ่เต็มครับผม
อืมครับ
สาขาที่3ครับผมยกตัวอย่างอีกเป็นพวกภาษาครับอันนี้เป็นเรื่องของภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร30ชั่วโมงอันนี้ก็เปิดอยู่7แห่งอยู่ภูเก็ตกระบี่จันทบุรี แล้วก็มีสาขาที่คนสนใจหน่อยอยู่ลำดับท้ายๆ3สาขาครับผม
ครับ
แต่ยังคนก็ยังลงบ่เต็มนะครับคืออย่างที่ผมกลับเรียนไป100คนนะครับแต่ละสาขาคนลงบ่เต็ม3สาขาสุดท้ายนี่มีสาขา การใช้โปรแกรม SolidWorks 30 ชั่วโมงนะครับอันนี้เป็นของอยุธยา การตลาดออนไลน์ด้วย mobile application 30 ชั่วโมงอันนี้ของลำปางยังบ่เต็มนะครับเทคนิคการสร้าง
ครับ
สื่อมัลติมีเดียเพื่อการท่องเที่ยว30 ชั่วโมงยังบ่เต็ม ส่วนใน ของจังหวัดอุบลเฮาครับท่านครับผมอยากกลับเรียนจังสี่ครับอุบลเฮาเนี่ย ยังบ่ได้เปิด จะเปิดสาขาการใช้ Google Application เพื่อธุรกิจ30 ชั่วโมง
ครับ
นะครับ อันนี้คือกันครับรับสมัครทั้งเบิดถ้าเต็ม100คนระบบมันจะหยุดเลยของอุบลเฮาเนี่ย รับสมัครมาได้ทั้งหมด99คนนะครับ สามารถที่เข้ามาในระบบได้แล้วเนี่ย86คน อีก13คนที่เข้ามาบ่ได้เนี่ยผมอยากกลับเรียนว่า เนื่องจากว่าการเรียนทางออนไลน์เนี่ยเขาไปใส่ ระบบของ Google บัดที่นี่คนที่เขามาเรียนทางออนไลน์หรือมาฝึกอบรมออนไลน์เนี่ย
ครับ
จะต้องมีไอ้เมลของ Gmail ครับท่านครับ
ครับ
ครับ
มีเมลของ Gmail บัดที่นี่13คนที่ของอุบลเฮานี่เขามา99คนนี่บ่ได้เนื่องจากว่าบ่มีเบอร์โทรศัพท์ เข้าไปเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตอบอยู่ในเมลในเว็บไซต์ก็บ่สามารถจะสื่อสารกับเจ้าโตได้
ครับ
บ่ใส่เมล Gmail นะครับในการที่เข้ามานะครับ ถามต่อไปครับผมอยากขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าแล้วพี่น้องจะเข้ามา สมัครฝึกออนไลน์จะเป็นของขวัญปีใหม่ของกระทรวงแรงงานได้จังได จะสามารถเข้าไป ที่เว็บไซต์ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับ
ครับ
อืมแล้วตอนนี้นี่
dsd ครับผม .go.th ครับ
ครับเราตอนนี้นี่มีการ เปิดรับถึงมื้อใดครับหรือสามารถที่จะ ไปสอบถามได้ทางใดอีกแน่ครับ
ได้ครับผมเฉพาะของจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยเขาจะเปิดฝึกอีหลีนี่คือวันที่6 7 13 และก็วันที่ 20 21 ครับ ท่านจะเห็นว่าอาจจะเป็นเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์สำหรับ น้องๆหรือตลอดจนกำลังแรงงานที่ยังว่างงานอยู่ หรือว่ามีงานเฮ็ดบ่สามารถอบรมในมื้อเฮ็ดงานได้ก็เลยเอามาอยู่ในวันเสาร์อาทิตย์ครับท่านครับ
ครับ
จะเปิด วันเสาร์หน้านี่แหละครับ ที่นี่ของอุบลเฮานี่ถ้ายังสนใจนะครับหลักสูตรการใช้ Google Application เพื่อธุรกิจเนี่ย สามารถจะติดต่อทางโทรศัพท์ได้ที่อาจารย์วสันต์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องตัวนี้
ครับ
เบอร์โทรนะครับ ผมขออนุญาตให้เบอร์โทรอาจารย์วสันต์ไว้นะครับ เนื่องจากว่ามีจำนวนคน 86 คนเนี่ยยังเข้ามาฝึกอีกได้อยู่ 14 คนนะครับที่จะถึง100นะครับ อาจารย์วสันต์เจ้าของเรื่องนี่เบอร์ 087 ครับ
ครับ
869 0633 ครับผม
ครับผมก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ตัวหลักสูตรที่ว่ามา20หลักสูตรนี่ครับเพื่อว่าประชาชนเพิ่นเป็นแรงงานอยู่เพิ่นอยากสิไปสมัครนี่เพิ่นอยากรู้ว่าฟรีอยู่บ่ครับหรือมีค่าใช้จ่ายจังไดแน่
ครับ บ่มีค่าใช้จ่ายเลยครับท่านครับ เนื่องจากว่าครับของกระทรวงแรงงานนี่ถ้าเป็นเรื่องของการฝึกอาชีพโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนี่ เกือบ 100% นะครับจะบ่มีค่าใช้จ่ายเลย
ครับ
ผมอยากฝากไว้อีกนิดนึงครับผมได้งบประมาณจากโครงการ เยียวยาของ ทางภาครัฐจากส่วนกลางนะครับ โดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานกับรวมกับจังหวัดอุบลเนี่ย ฝึกอาชีพ อีก500 คนครับ ตอนนี้กำลังขากรมบัญชีกลางเป็นตรวจสอบ ความชัดเจนของโครงการส่วนเงินเนี่ยโอนมาไว้อยู่ข้างจังหวัดอุบลแล้ว เป็นเงิน 2,541,600 บาทครับผมเตรียมจะอบรมให้ละ500
ครับ
คน 25 รุ่น อันนี้บ่แม่นออนไลน์นะครับท่าน
ครับ
เป็นการฝึกอบรมแบบ มีวิทยากร เข้าไปฝึกให้ในพื้นที่เลยสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนสามารถเข้าฝึกอบรมได้ถ้ามีเวลานะครับแล้วก็ทางกระทรวงการคลังเองทางรัฐบาลเองเพิ่นจะมีเบี้ยเลี้ยงให้ผู้เข้าอบรม
ครับ ครับ
หลักสูตรบางหลักสูตรเนี่ยใช้เวลาถึง25 มื้อบางหลักสูตรก็ใช้เวลา10
ครับ
มื้อบางหลักสูตรใช้เวลา5 มื้อ แล้วแต่ความต้องการของผู้เข้าอบรมและก็ความจำเป็นที่ว่าจะเอาสาขาอย่างโดย มีเบี้ยเลี้ยงให้คนละ100 บาทครับท่านครับ
ครับ
ครับ
เพื่อเยียวยา
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่น่าสนใจ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดครับ
ครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจสำหรับแรงงานนะครับเดี๋ยวโอกาสนี้นะครับเดี๋ยว ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการนะครับที่มาให้ข้อมูลในเรื่องของการ เรื่องของแรงงานนะครับในการพัฒนาฝีมือแรงงานในเทื่อนี้เดี๋ยวถ้าโอกาสหน้าถ้ามีโครงการตัวใดที่น่าสนใจหรือเป็นโครงการดีๆสำหรับแรงงานเดี๋ยวจังได๋สิติดต่อเข้าไปสอบถามกับท่านผู้อำนวยการอีกเทื่อหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมครับขอบพระคุณอย่างสูงครับเป็นเกียรติอย่างสูงครับผมสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นเบอร์นะครับกะทวนอีกเทื่อนึงนะครับเพื่อคุณผู้ชมนะครับจดบ่ทันเบอร์
ครับ
0878690633 ผู้ใดสนใจ 20 หลักสูตรนะครับก็สามารถโทรเข้าไปสอบถามได้นะครับ สนใจหลักสูตรใดนะครับ หรือว่าอยากเรียนรู้หลักสูตรใดก็โทรเข้าไปติดต่อได้ครับ